หลังจากที่เทคบอลไทยได้สร้างความฮือฮาให้กับแฟนบอลกีฬาทั่วโลก วันนี้จะพาเพื่อนๆไปส่องคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติว่าพวกเขามีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์แรกได้มากล่าวว่าผู้เล่นไทยน่าทึ่งมาก คอมเมนต์ถัดมาได้มากล่าวว่ารอชมมาเลเซียและเกาหลีใต้ได้เลย ส่วนคอมเมนต์ถัดมาได้มากล่าวว่านักกีฬาที่เคยเล่นเซปักตะกร้อซึ่งเป็นกีฬาของชาวอาเซียนจะได้เปรียบในกีฬาชนิดนี้ ส่วนคอมเมนต์ถัดมาได้มากล่าวว่าเป็นการใช้ทักษะของเซปักตะกร้อ ส่วนคอมเมนต์ถัดมาได้มากล่าวว่าประเทศไทยมีพื้นฐานในการเล่นเซปักตะกร้อมันเป็นเรื่องง่ายมากสำหรับพวกเขา คอมเมนต์ถัดมาได้มากล่าวว่ามันเป็นกีฬาที่คล้ายกับเซปักตะกร้อประเทศในแถบเอเชียมีโอกาสสูงที่จะได้คว้าเหรียญทอง ส่วนคอมเมนต์ถัดมาได้มากล่าวว่าบางที่ประเทศไทยอาจจะส่งนักกีฬาตะกร้อของพวกเขามาแข่งขันในกีฬานี้ ส่วนคอมเมนต์ถัดมาได้มากล่าวว่าผมค่อนข้างมั่นใจว่าหากมาเลเซียเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาชนิดนี้นัดชิงชนะเลิศน่าจะเป็นไทยกับมาเลเซีย ส่วนคอมเมนต์ถัดมาได้มากล่าวว่าผมคิดว่าประเทศไทยจำเป็นต้องฝึกลูกเสิร์ฟรับและเซตให้มากขึ้น ผมรู้ว่าพวกเขาสามารถกระโดดตบได้อย่างเด็ดขาดเนื่องจากการมีพื้นฐานในเซปักตะกร้ออีกไม่เกิน 1-2 ปี พวกเขาจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในกีฬาชนิดนี้อย่างแน่นอน ส่วนคอมเมนต์ถัดมาได้กล่าวว่าเมื่อกีฬาของยุโรปเริ่มถูกครอบงำโดยชาวเอเชีย ต่อไปการตีลังกาตบจะถูกแบนคอยดูแล้วกันเช่นเดียวกับกีฬาแบดมินตัน ส่วนคอมเมนต์ถัดมาได้กล่าวว่าช่างเป็นกีฬาที่ไร้สาระอะไรเช่นนี้ พวกเขาแค่สร้างกีฬาผสมผสานระหว่างปิงปองเซปักตะกร้อฟุตบอลและฟุตซอลไม่มีความคิดริเริ่มใหม่ในกีฬาชนิดนี้แต่อย่างใด ส่วนคอมเมนต์ถัดมาได้กล่าวว่าฉันคิดว่ามาเลเซีย อินโดนีเซีย และชาติอื่นๆในอาเซียนควรเข้าร่วมแข่งขันในรายการชนิดนี้ ส่วนคอมเมนต์ถัดมาได้กล่าวว่าชาวอินโดนีเซียหลายคนเก่งในกีฬาเซปักตะกร้อน่าจะสร้างทีมที่แข็งแกร่งได้ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าชาวยุโรปดูเด็กไปเลยเมื่อชาวอาเซียนหันมาเล่นกีฬาชนิดนี้ ชาวเอเชียสามารถเอาชนะชาวยุโรปได้อย่างง่ายดายในกีฬาชนิดนี้ทำไมอินโดนีเซียและมาเลเซียถึงไม่เข้าร่วมรายการนี้ด้วยล่ะ ก็เป็นคอมเมนต์สำหรับแฟนกีฬาต่างชาติ ต้องติดตามต่อไปนะครับอย่าลืมนะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย